English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X หน้าเพิ่งถอนหมั้นค่ะ I broke off my engagement. I broke off my engagement. ฉันยกเลิกการหมั้นคุณผู้ชมคะ เมื่อวานนะนี่นะจับได้คาหนังคาเขาเลยอะว่าแฟนอะคบผู้หญิงอื่น He was dating two women at the same time. He was dating two women at the same time. เขาคบซ้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปขาย อะไรนะคะ ดูจากรูปแล้วเป็นของปลอมเหรอคะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย It's fake. It's fake. มันเป็นของปลอม อย่างนี้ต้องเอาไปยอดจิกอุ้ยแต่
แต่จะว่าไปมันก็สวยเนาะเหมือนของจริงด้วยนะคะเนี่ย
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ